สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ พามาแหวกรูหนูนะแหวกรูหนูแหวกรูปูนะคะ มันอยู่ตรงคันนานะคะ คันนารกหญ้าคาหน่อยนึงเนี่ย หนูชอบมาขุดรูอยู่นะคะ เดี๋ยวใส่บูทก่อน จะพาเพื่อนๆดู มานั่งเลี้ยงวัวตรงนี้แล้วเห็นรูหนูเนี่ยก็อดทำคลิปไม่ได้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นขุยดินที่ มันเอาออกมาจากรูไหมเนี่ยที่ขุยที่มันขุดน่ะ เนี่ย รูใหม่รูเก่าไม่รู้ นะคะดูไม่ออกดูไม่เป็น นี่ รูใหญ่มาก งูเหลือมจะโผล่ออกมาเนี่ย รูงูเหลือมหรือรูหนูเนี่ย ไม่รู้เลย นี่ มีรอยเข้าออกด้วยเนี่ย รูแรก เยอะ ตรงไหนตรงนาก็ตรงนั้นแหละ หนูเพียบ ตรงไหนคันนาใหญ่ๆสูงๆก็ตรงนั้นแหละ อันนี้รูปู อีกรูแล้วเพื่อนรูที่สองละ แม่มันเยอะจริงๆ นี่ แหวกให้ดูเลย เอาไม้แหวก กลัวงูเหลือมจะโผล่ นี่เพื่อนๆ เห็นไหมคะ โอ้ยรูเท่ารูเมื่อกี้เลย รูเบลเลอร์เลย รูที่สองแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาวางกับดักเลย นี่รูที่สามโอ้โหโอ้โหเพื่อนโอ้โห ป๊าด ปฏิโทษ เห็นแต่คุยมัน มันขุดมันคุยดินมัน นี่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  โอ้โห นี่เห็นไหม มันเยอะแล้วมันก็รกด้วย นี่ โอ้โห เพื่อนๆ รูที่สี่ คันนาเดียวนี่เจอสี่รูแล้วนะ ไม่มีใครมาใส่กับดักเลย <laughs> มาได้ค่ะ <laughs> มาได้ค่ะ นี่ ไอ้นี่อะไรแป๋วมัน ทางออกมันอะ <laughs> รูที่สี่ รูที่ห้า <laughs> คุ้ยดิน ก็เล่นคุ้ย ขุดคุ้ยดินออกมาอย่างนี้ เขาก็รู้กันหมดนั่นแหละ ว่าเป็นรูหนูนี่ รูที่ห้า วาย ถ้าเป็นงูเหลือมอยู่นะ โอ้ย ตัวเท่าน่องคนละมั้ง รูที่ห้า <laughs> รูที่หกเพื่อน รูที่หก โอ้ย อยากได้มาผัดกะเพราจังเลย รูที่หก คงจะเป็นหนูนาตัวเบ้อเร่อเลยอะ ไม่รู้หนูตัวอะไรตัวใหญ่ๆอะ รูที่หก <laughs> ถ้าเดินสุดคันนานี่ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยว่าตรงนี้มันมี 10 กว่ารูละมั้งเพื่อนๆ ฝั่งนู้นอีก รูปูก็มี ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะเอากับดักมาใส่นั่นแหละ แต่เนาะ ปล่อยให้คนอื่นก็หากินดีกว่าเนาะ เราก็ <laughs> หาซื้อกับข้าวเอา เราไม่มีปัญญาทำขนาดนั้นหรอก ปล่อยให้ผู้ชายก็ทำกัน ผู้ชายที่เขารักการออกทำมาหากินนะ รักการล่าหนู ให้เขามาใส่ เราก็หาซื้อเอาตามตลาดแล้วกัน <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ พามาดูรูหนู มันเยอะจริงๆนะคะ เห็นเยอะ เห็นเยอะแล้วก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ